สวัสดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์ ทุกทุกคนนะคะ สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายน จากวันที่แปดถึงสิบสี่ไปนะคะ คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์ที่สองนี้คุณได้ไพ่ The Emperor จักรพรรดิผู้ครองฟ้าค่ะ ไพ่ใบนี้ หน้าไพ่นี้จะบอกความหมาย การได้รับพลังอำนาจ เหนือผู้คนเหนือสถานการณ์ และที่สำคัญนะคะ ต้องมีความกล้าหาญ ที่จะผจญภัยอย่างวีรบุรุษด้วยนะคะ ฟังคำทำนายค่ะ การเงิน คนวันศุกร์นะคะ คุณได้เงินก้อนใหญ่ ที่มาจากความสามารถ ได้มาจากความเชื่อถือ อำนาจบารมี หรือมีผู้มีอำนาจ ผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ ได้เลื่อนเงินเดือนขึ้นนะคะ ได้รับการช่วยเหลือ จากผู้ชาย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย ผู้มีอำนาจที่เป็นผู้ชายนะคะ การเงินคุณจึงดีตลอดสัปดาห์เลยค่ะ มาการงานคนวันศุกร์ค่ะ ดีมากค่ะสำหรับคนทำงาน ข้าราชการงานประจำ คนในเครื่องแบบเลยนะคะ ทหารตำรวจ มีโอกาสเลื่อนขั้นได้ตำแหน่ง มีผู้ใหญ่สนับสนุน คนทำงานประจำ พนักงานนะคะ พนักงานออฟฟิศ คุณก็ดวงดีโชคดีเช่นกันค่ะ มีช่องทางขยับขยายกิจการ และ ได้เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นเงินเดือน เรียกว่าได้มาถึงจุดที่มั่นคงแล้ว ในสัปดาห์นี้และต่อไปนะคะ ความรักคนวันศุกร์ค่ะ คนโสด คนม่าย ที่เป็นสตรีจะมีโอกาสได้แฟนต่างชาติ หรือว่าหนุ่มใหญ่ ที่อายุห่างกันมากๆ มาเป็นคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้ ถ้ามีคนเข้ามาจีบค่ะ จะลักษณะนี้นะคะ และก็สมหวังในความรักค่ะ คนครองเรือนก็รักกันมั่นคง ปัญหาไม่มีค่ะ เชื่อมั่นต่อกัน และคุณให้สามีเป็นผู้นำ ไม่มีอะไรขัดแย้งตลอดสัปดาห์ค่ะ อาสุขภาพคนวันศุกร์นะคะ อาถ้าที่ผ่านมาออกกำลังกาย สม่ำเสมอพักผ่อนนอนหลับเพียงพอ ก็ดีไปตลอดสัปดาห์ค่ะ ไม่มีเจ็บป่วย บางคน ถ้าที่ผ่านมานอนไม่หลับเครียดจากงาน เพราะว่าพอได้ตำแหน่งมีความสำเร็จได้เป็นใหญ่ ก็มีผู้คนมาหาเยอะแยะ เวลาส่วนตัวก็น้อยค่ะ คุณอาจเครียดนิดหน่อย ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ หาโอกาสพักผ่อน แล้วคุณก็จะสดชื่นแค่นี้แหละค่ะ อายินดีด้วยนะคะกับคนเกิดวันศุกร์ทุกทุกคนในสัปดาห์นี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ จะได้มีคลิปต่อๆไปค่ะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดี